ที่ไม่หาสนมันน่ะ
บอก
เออเจ้าเป็นไรนั่นตัวอะไร
หาแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาค่ะ
พี่พี่พี่
เจอยังพ่อ
มีสนไล่มันจะสนไอ้สน
ปลาซิวน้อย
เอาแบบว่าสิดินเลย
อืมขอโทษ
มันเป็นยังตัวมัน
ไม่ตัวใหญ่เลยเนาะอ้วนเอ้าปูบอกถ้าจะไปแอบดูอยู่
อืม
เดี๋ยวสั้นบ่ลงบ่
ลงอยู่เสียงยัน
เออ
มันไหนสิล่นบ่ปู
เฟือง
โอ้ยมันก็หล่น
ว่ามันสิเอ้ยเห็นนั่น
กำลังมาห้อง
แม่นบ่ปูไอ้ไอ้บาดบ่อยู่หมอไซมันคันเอาเลยเด้
เดี๋ยวจะเป็นปีเทละโตอยู่
เอาเมียมาบี
เออจับมันยืดๆเนาะก็สั้นๆน่ะ
เบิ่งรู้อ้วนบ่ก็บ่เป็น
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันบ่ทันกินเอาไปเลย
อ้วน
กันนะเถอะ
แม่เป็นอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ย
เราจะไปเรื่อยเราจะไปเรื่อย
สวีทกันนะ
เอาก่อนแล้วเนาะ
เอาบรรยากาศก่อน
ลงเพราะเพราะอะไรว่าลงก่อนซื้อดอก
บ่
เออ
มาจะหากันได้
โอ้ตัวใหญ่เลย
ว้าวไปเอ๊ะตอบบ่ตอบปลุกก็พอแล้วครับ
ปลาดุกได้อยู่บ่
ได้แล้วบ่ครับ
ไปจะใส่บ่วงเพิ่นใส่เพิ่นแล้วแล้ว
ว่า มึงใส่เท่าไหร่
บ่ได้ใส่
หามึงอยากบ่วงเป็นบ่หำเฮ้ยมึงเฮ็ดบ่วงเป็นเฮ็ดกูนี่นะซื้อลวดมาแล้วกูยากกูกูนั่นกูเป็น
บ่วง
คือลวดคือเคเบิลไทยมาแล้วด้วยหิงอยู่หัน
บ่วงใส่ใส่ยากเป็นบ่วงเด้อ
บ่เป็น
บ่เฮ็ดเฮ็ดนั่นบ่เป็นเฮ็ดไอ้บ่วง
เอาแม่นเห็นลุงงอนก็ให้เราเฮ็ดให้บ่บ่ได้ใส่อยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
รถกระสวัสดเขาแล้วแหละตาเขา
เราบ่เป็นยังวะ
สอนเขานั้นมันได้อยู่เวลาหนูเขาสิบ่พูด
คือสิเป็นนั่น
จากแล้วบ่เป็นก็ยังว่าบ่เป็นเนาะ
ตอนนั้นนั่นนั่นลุงงอนเฮ็ดให้อาจจะตี
เจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดบ่วงมันจะก่อนแล้วจะเอาลวดสอดเอา เอาใส่ตะปูน่ะ
อ่ะ
ผู้เพิ่นเป็น
มึงเข้าใจ มึงเข้าใจว่าคำว่ามันบ่เป็นบ่หำมึงสิบอกนั่นไหนก็คือเก่ามันบ่เป็น
เอาน้องมาให้หมอนั่นอยู่บ่หมออ้วนน่ะ